เกาะช้าง จังหวัดตราด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ สามารถขับรถจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น สัปดาห์นี้ Navy on Tour ขอเก็บภาพสวยๆจากเรือหลวงช้างมาฝากทุกคนกันค่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.